นินจาบอย รันทาโร่
เฮ้ยยา
เฮ้ย
เฮ้ย ยา อืม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ้าวรันทาโร่คิริมารุชินเบ
เจ้าสมุทรรุ่นที่สามเคียวเอมารุแข็งแกร่งสุดๆไปเลย
ไว้ต่อสู้กับศัตรูสินะครับ
ให้ตายสิชักอยากจะเป็นโจรสลัดบ้างแล้ว
เหรอจริงเหรอ <laughs> แปลว่าฉันเท่ใช่หรือเปล่าอ่ะ
เฮ้ย ยังไม่พูดและสักคำเดียว
อ๋ออืมโอ้โอ้แล้วนั่นอะไรนะฮะห่อผ้าที่ถืออยู่นะ
วันนี้เป็นวันครบรอบวันเปิดโรงเรียนนินจาคุณป้าโรงอาหารก็เลยให้เอาข้าวแดงมาให้นะครับนี่ไง
บอกว่าให้คุณโจรสลัดทานด้วยนะครับ
โอ้โห พูดปุ๊บก็หิวข้าวขึ้นมาทันทีเลยอ่ะ อุ้ยขอโทษทีนะที่ให้ไปเอาน้ำชามาด้วยนะ
ไม่เป็นไรครับทุกทีคุณก็ให้ปลาพวกเรามาประจำอยู่แล้ว
อืมเข้าใจแล้ววันนี้เอาปลาอร่อยๆกลับไปเยอะๆเลยนะ
ไทโย
แต่เอาไว้ก่อนก็แล้วกันเพราะถึงเวลานอนกลางวันแล้ว
เวลานอนกลางวันเหรอครับ
อืม เพราะต้องทำงานตอนกลางคืนนะนะ
นั่นหมายความว่า กะแล้วเชียวว่าต้องตกกันเองนะ
ไม่ตลกเลยเนาะ
เอ้
เอ้
ย
ย
ทางนี้ก็ไม่ตลกเหมือนกันน่ะนะ
เดี๋ยวเออเออ
อยู่กับทะเลแท้ๆแต่มาเมาเรือซะได้เนี่ย
โอ้ยไม่ได้เมาเฟ้ยเพราะฉันขึ้นเรือเป็ดหมายเลขสองต่างหาก
จะลำไหนมันก็เหมือนกันนั่นแหละครับโถ่
มันไม่เหมือนกันสักหน่อยหมายเลขสองต่างจากหมายเลขหนึ่งนิดหนึ่งรู้เอาไว้ด้วยนะ
ยา
จะเหมือนไม่เหมือนก็ช่างเถอะครับรีบตกปลาให้ได้ก็แล้วกันแล้วก็รีบกลับกันเถอะ
แปลกฮะชินเบโกรธด้วยอ่ะ ฮะ อะไรนะ ฮึบเฮ้ย
ฮะ มีอะไรเหรอ
มีอะไรกำลังมาทางนี้
เอ๊ะอะไรอะไรอ่ะฮะ
นั่นอะไรอ่ะฮะ
เอาเอา
เฮ้ย เหมือนเป็นขอนไม้อะไรสักอย่างเลยว่ามะ
หรือว่าจะมีสมบัติอยู่ในนั้น
ไม่ใช่หรอกนะ
ฉันรู้สึกสังหรณ์ใจไม่ดีเลยแฮะ
เย้
เฮ้
เฮ้ย
ย
ข้างในอาจจะมีอะไรน่ากลัวซ่อนอยู่ก็เป็นได้อะนะ
ของน่ากลัวเหรอ
ผียังไงล่ะ ใครก็ตามที่เปิดจะต้องถูกคำสาป เฮ้ย
อย่านะอย่าหลอกกันสิชินแบ
ยา ไอ้ยาวะ แล้วแบบนี้เราจะทำยังไงกันดีล่ะเนี่ย
ทำไมเหรอมีอะไรกัน
คือว่ามันมีกล่องแปลกๆลอยมาติดนะครับ
อาจจะมีผีซ่อนอยู่ข้างในก็เป็นได้นะครับ
เอ๋ย เอ๋ยเอ๋ย
รู้รู้เหรอครับเนี่ย
ถ้างั้นก็เขี่ยไปไกลๆดีกว่านะไปไป
ชินเบสบายดีไหมลูก
ท่านพ่อของชินเบทำไมถึงเข้าไปอยู่ในกล่องไม้แบบนั้นล่ะครับท่านพ่อ
ฉันโดนหลอกนะสิ
ใครครับ
มีผู้ชายคนหนึ่งเอาถ้วยดินเผามาขายให้
ข้ามีถ้วยดินเผาสวยๆด้วยนะครับ
โอ้ก่อนหน้านี้ฉันอยากจะลองดื่มชาจากถ้วยดินเผามานานแล้วล่ะ
พวกคนรวยๆเนี่ยคิดอะไรของเขากันนะ
ผมเข้าใจความรู้สึกของพ่อนะครับ
แล้วคุณลุงถูกหลอกยังไงเหรอครับ
ชายคนนั้นบอกว่าถ้วยดินเผาที่ว่างอยู่บนเรือให้ฉันตามไปรับที่นั่นน่ะฉันก็เลยไป
ไม่ทราบว่าท่านเอาเงินมาด้วยหรือเปล่า
เอามาแล้วนี่ไงว่าแต่ถ้วยดินเผาที่ว่านั่นล่ะ
นี่ไงครับท่าน
ไหน เอ๊ะดูใกล้ๆสิ ถ้วยดินเผาของเจ้าใบนี้ไม่ใช่ถ้วยดินเผาอย่างที่เจ้าบอกนี่นา
เฮ้ย
ถ้วยนี้เป็นแบบที่มีทั่วไปตามร้านขายอุด้งน่ะ
เฮ้ย
ที่รู้ก็เพราะว่าที่ก้นถ้วยใบนี้มีตราร้านอุด้งประทับไว้ด้วยนะดูสิ
โอ้ยรู้ตัวแล้วเหรอเนี่ยเฮ้ยอย่า
โอ้ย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 
ไอ้ นี่
โอ้ เรื่องของมันก็เป็นแบบนี้แหละ
ท่านพ่อตอนนี้ไม่ใช่เวลามานั่งหัวเราะนะครับ
โอ้ต้องร้องไห้เหรอได้เออ
ไม่ใช่เวลาร้องไห้ด้วยครับ
เอ๊ะเออถ้างั้นฉันควรจะทำยังไงดีล่ะ
เอ๊ะ เฮ้ยที่อยู่ตรงหัวเรือก็คืออิตาโนะโทบิตะนี่
จริงด้วยทำไมมาอยู่ที่นี่ได้ล่ะเนี่ย
อ๋อนั่นมันผู้ชายคนนั้นคนที่หลอกเอาเงินของฉันไปดิ
ข้ามีถ้วยดินเผาสวยๆด้วยนะครับ
ท่านพ่อที่จริงอะมันชื่ออิตาโนะโทบิตะเป็นคนไม่ดีสุดๆนะครับ
ไอ้ชินเบะเรื่องนั้นเอาไว้ก่อนเถอะน่ารีบตามไปเถอะ
เอ๊ะหายไปอยู่ไหนแล้วล่ะ
ฮะนี่ไงรอยเท้าของอิตาโนะน่ะ
หนีไปแล้วเหรอ
โอ้ยก็ยังชั่วหน่อยรอดมาได้โอ้ย มาเรื่องตามจับให้เป็นหน้าที่ฉันเอง ฉันจะตามไปจับแกเดี๋ยวนี้แหละ
ตามจับทั้งๆที่เมาเรือแบบนั้นคงไม่ไหวหรอกมั้งเนี่ย
อย่าเพิ่งดูถูกสิครับ
ฮะกลับมาแล้วล่ะ
อืมเอาเอา
เห็นไหมล่ะ
โอ้ยจับได้ด้วย
เจ้าบ้าเอาเงินที่หลอกท่านพ่อของชินเบไปคืนมาเร็วๆเข้า ทำไมแล้วก็
เออคืนครับคืนครับนี่ครับเออแงกแงกยกโทษให้ด้วยนะครับ
อิตาโนะโทบิตะให้ตายสิชอบทำแต่เรื่องไม่ดีอยู่เรื่อย
ขอโทษครับ
ขอบพระคุณจริงๆท่านสคาเอมารุชินเบพูดเรื่องคุณให้ฟังอยู่บ่อยๆนะ
แหม ไม่ใช่เรื่องน่าฟังหรอกนะครับ
จะน่าฟังหรือไม่พวกเราก็เชื่อคุณครับ
จริงหรือเปล่าก็ไม่รู้อ่ะ
เดี๋ยว ขอโทษ ขอโทษด้วยครับ
เป็นอะไรไปยูกิไม่เหมือนปกติเลยนะ
เอ๊ะเออจริงเหรอคะ วันนี้แปลกๆไงก็ไม่รู้นะ
นินจาต้องรักษามาตรฐานเอาไว้นะรู้ไหม
ค่ะ
จริงสิ เลิกเรียนแล้วไปหาครูด้วยนะ
ค่ะ
ฝากด้วยนะจ๊ะ ต้องเรียกไปเทศแง่ๆเลย
อืม
ครูอยากให้เธอนำจดหมายฉบับนี้นะไปส่งให้ท่านโอชิที่คิราคูจิหน่อย
นี่อะไรเหรอคะ
ใบขอพรเรื่องสุขภาพของคุณโนอิจิทุกคนนะจ๊ะ นี่จะไปที่คิราคูจิงั้นเหรอถ้างั้นเมืองก็
ใช่ผ่านจ้า
มีของที่อยากให้ซื้อให้หน่อยอะ
ไดได้สิอะไรล่ะ
ตอนนี้นะเด็กผู้หญิงกำลังนิยม ถุงเท้าลายดอกไม้ที่ความรู้สึกเหมือนเดินอยู่ในทุ่งดอกไม้ยังไงล่ะ
อ๋อนึกออกแล้ว
ร้านกิโมโนในเมืองมีขายเยอะที่สุดเลย
เอ้ยฉันก็อยากได้นะ
โอเคฉันจะซื้อมาให้นะ หนูได้รับภารกิจให้มาส่งจดหมายให้ท่านโอโชแห่งคินราคุโจค่ะฝากด้วยนะคะ เอาล่ะต่อไปก็เข้าเมืองไปซื้อถุงเท้านี้ก็เรียบร้อยแล้วล่ะ ลองวิ่งดูหน่อยดีกว่า เย้ สบายจังเลย ร้านกิโมโนในเมืองมีขายเยอะเหรอ
ถุงเท้าลายดอกไม้ถุงเท้าที่เหมือนอยู่ในทุ่งดอกไม้ที่สาวๆกำลังนิยมนะครับเชิญเลยครับ
ว้าว
น้องสาวคนนั้นไม่รีบซื้อตอนนี้เดี๋ยวของจะหมดก่อนนะ
เอ๊ะหมดเหรอ
ยูกิจัง
เอออะรัตาระคิริมารุชินเบะทำไมมาอยู่ที่นี่ล่ะ
พวกเราถูกครูใหญ่ใช้มานะสิ
แล้วยูกิจังล่ะมาทำอะไรอยู่ที่นี่อย่างนั้นเหรอฮะ ครูยามาโมโตะชินะให้ฉันมาส่งจดหมายนะพอเสร็จแล้วก็เลยตั้งใจว่าจะเข้าเมืองมาซื้อถุงเท้าและดอกไม้ที่มีขายเยอะในร้านกิโมโนะน่ะแค่นั้นละจ้า
แล้วไงต่อ
เห็นผู้ชายคนนั้นขายอยู่
ฮะ
เอ๊ะรู้จักเหรอ
มงเทนมารู้อ่ะ
จอมไว้ร้ายในเมืองเลย งั้นถุงเท้าลายดอกไม้นั่นล่ะ
อ่านี่นี่
ของปลอมแหง่เลย
ไม่จริง ยูกิจังซื้อไปเหรอยังหรอก
เขายังชั่วหน่อย
เขาอยากช่วยตรงไหนหลอกคนอื่นให้ซื้อไปน่าสงสารจะตายไปน่ะ โอ้ยพวกป้าในเมืองชอบของถูกอยู่แล้วและทำของถูกๆมาหลอกขายสินั่นเนี่ย
สมกับเป็นคิริมารุรู้เรื่องค้าขายลึกลับจริงๆอ่ะ
เจ้าผู้ชายชื่อบงไทมารุฉันจะไม่ยอมให้เอาของมาหลอกขายให้คนอื่นอีกต่อไปแล้วล่ะ พูดได้ดีมากเลย เอ้ยจริงเหรอ
รู้สึกจะขายหมดแล้วแล้วเนาะ
<laughs> ดีจริงๆวันนี้การค้ารุ่งโรจน์แค่เอาผ้าถูกๆมาทำเป็นถุงเท้าลายดอกไม้ก็ขายแพงๆได้แล้วล่ะเราฉลาดจริงๆเลยเอาล่ะไปทำมาเพิ่มดีกว่ารวยรวยรวย
ตามไปกันเถอะพวกเรา ทำถุงเท้ากันที่นี่เหรอ คิดว่าอย่างนั้นนะ
โรงงานรับผลิตถุงเท้าลายดอกไม้ปลอมอย่างนั้นเหรอเนี่ยอยู่ที่นี่เองเออ
ดีละ
เออ
อ่า คุณป้าแถวนี้เป็นคนทำอย่างนั้นเหรอเนี่ย
อะไรเนี่ยเพิ่งจะทำได้แค่นี้เท่านั้นเองเหรอ
ก็ได้เท่านั้นแหละจะให้ทำได้ยังไงก็ของมันถูกสักขนาดนั้นน่ะเนาะ
แหมจะว่าไปมันก็จริงด้วยฮะป้าก็ช่วยหน่อยก็แล้วกันนะป้านะ
นี่เอาไป
เฮ้ยมานี่แล้ว
ยูกิจังชินเบะทำตามที่ฉันบอกกันแล้วกันนะ
เข้าใจแล้ว
ชินเบะรู้หรือเปล่า
อะไรเหรอยูกิจังฮะ
เอ
เอ๊ะเสียงใคร
๋
เอ๋
แต่คนชื่อบองไทมารุเป็นคนไม่ดีให้พวกแม่บ้านแถวนี้ทำถุงเท้าลายดอกไม้ของปลอมแล้วก็เอาไปขายราคาถูกๆด้วยล่ะ
จริงเหรอเนี่ย
แม่บ้านที่ถูกหลอกน่ะน่าสงสารจังเลยเนาะ
แล้วยังไงต่อล่ะฮะ
จ้าแม่บ้านทำถุงเท้าถูกๆดูเหมือนจะเก็บเงินที่ขายได้ทั้งหมดไว้คนเดียวด้วยล่ะเนาะ
มันน่าโมโหซะจริงๆเลย
โอ้จริงด้วย
โอ้แบบนี้นี่เองโอ้ยบาก
โมโหโกร
เลย
คูบาก
ธโคตาสิ
เฮ้ยจะเฮ้ย อะ อะไรกันเนี่ยป้าป้าทั้งหลายแล้วถุงเท้าของฉันล่ะไม่ได้ทำกันหรือยังไง ฮะ
ถ้าไม่ได้เงินค่าจ้างฉันก็ไม่ทำหรอกทำไปทำไม
ได้ยินว่าจ่ายเงินค่าจ้างพวกเราถูกๆเอาของไปขายแล้วก็เก็บเงินไว้คนเดียวนะใช่ไหม
เอ้ยเจ้ย
แถมพวกฉันยังไม่เคยรู้มาก่อนว่าที่ทำเป็นของปลอมอีกด้วยอ่ะ
ฮะได้เวลาจ่ายค่าจ้างแล้ว
เฮ้ยเออ เออเจอ แหมเดี๋ยวก่อนใจเย็นๆนะ นู่นนู่นแวบเฮ้ยเฮ้ยเฮ้
กรรมตามสนอง
ย โอ้โห โอ้ยวัดห่วยห่วยแล้วเน่าผุผุโอ้ ติดเลย
เร็วสิใส่ค่าจ้างมาให้พวกเราเดี๋ยวนี้เลยนะ
ฉันใช้เงินไปหมดเกลี้ยงแล้วไม่มีจะให้หรอกนะ
เฮ้
เฮ้ที่จริงแล้วที่ร้านเฮียวมารุดีไซน์ถุงเท้าของร้านนี้นะคือเทรนด์ใหม่ที่จะมาแรงในอนาคต ตอนนี้ที่สาวๆกำลังนิยมคือถุงเท้าลายแฟนซี แต่ถุงเท้านี่มีราคาแพงมากเลยทีเดียวฉันอยากได้แบบนั้นน่ะก็เลยเอาเงินไปซื้อจนหมดเลยล่ะนะโอ้ โอ้ย เฮ้ยไอ้แกพาเราจนแบบนี้ได้ไงใจร้ายจุดๆเลยโอ้ยจุ้ยหนาวด้วย
ก็อย่างที่บอกฉันก็เลยวุ่นอยู่กับวงเทมารุตั้งนานขอโทษด้วยนะทุกคน
ไม่เป็นไรหรอกนะแต่ว่า
นี่ไม่เป็นของปลอมเหรอ
ของจริงจ้าเพราะว่าฉันไปซื้อถุงเท้าลายดอกไม้คู่นี้จากร้านกิโมโนที่ใหญ่ที่สุดในเมืองเลยล่ะ
<laughs> ข้ายังชั่วหน่อย
แล้วหลังจากนั้นวงเทนมารุกับถุงเท้าลายเสือเป็นยังไงต่อไปงั้นเหรอ เขาเอาถุงเท้าที่ซื้อมาไปขายให้สาวสวยในเมืองใหญ่ๆ แต่ว่าไม่มีใครสนใจ ไม่มีใครซื้อถุงเท้าดูเหมือนว่าหลังจากนั้นเขาจะใส่ถุงเท้าเองและเดินทางหายไปในที่สุด หลังจากใส่ถุงเท้าเดินทางไปได้ไม่นานสีก็ลอกออกจนหมดเลยอะสรุปก็เป็นของปลอมนั่นเอง
โอ้ยหิวชะมัดเลยจากเดิมที่เคยเป็นนินจาเปลี่ยนอาชีพมาเป็นนักแสดงแต่ตอนนี้งานน้อยลงไม่มีใครจ้างเราเลยโอ้ย อย่างน้อยตอนนี้หาอะไรกินได้ก็ยังดีอะนะโอ้ย โรงเรียนนินจาเหรออืม อืมน่าจะมีของอร่อยๆนะลองเข้าไปดูดีกว่า รบกวนหน่อยครับ
มีอะไรเหรอครับ
ผมอยากจะขอพบครูใหญ่นะครับ
ให้บอกว่าใครมาพบแล้วครับ
ครับผมก็คือนักร้องนักเต้นและเล่นละครทำได้ทุกอย่างเลยเมื่อก่อนผมเป็นนินจาด้วยนะครับ
หา
อะไรนะอุ้ยนินจาเก่าที่เป็นนักแสดงอยากเจอฉันงั้นเหรอ
ครับเห็นบอกว่าจะร้องจะเต้นจะเล่นละครทำได้หมดทุกอย่างเลยล่ะครับเขาว่างั้นน่ะ
โอ้ท่าทางน่าสนใจเหมือนกันไปหานักแสดงนินจาคนนั้นแล้วพามาที่นี่เลยนะเข้าใจไหม
ครับ
สวัสดีครับครูใหญ่ผมตั้งใจจะมาเปิดเรียนการแสดงที่โรงเรียนนินจานะครับ เรียนการแสดงเหรอ ครับคือว่าเมื่อก่อนผมก็เป็นนินจาจนได้ฉายานินจานักร้องนักเต้นด้วยนะครับนินจานักร้องนักเต้น โอ้แบบเดอะสตาร์ก็น่าสนุกดีเหมือนกันนะโอ้โอ้โอ้ไม่สิเออแต่ว่า โอ้โอ้มีปัญหาอะไรเหรอครับเออเปล่าหรอกแต่ในโรงเรียนนินจาน่ะมีนินจาที่ร้องดีๆเต้นเก่งๆอยู่หรือเปล่าก็ไม่รู้สิแหม สมัยนี้มีนินจาร้องเก่งๆเต้นดีๆเยอะแยะไปหมดแหละครับเหม็นมีเลยสักคนเดียวนะ แต่ว่าถ้ามีทักษะร้องและเต้นรำไว้แล้วก็จะช่วยตบตาศัตรูได้ดีขึ้นนะครับ นินจาจะต้องมีความสามารถหลากหลายติดตัวและเป็นประโยชน์ต่องานของนินจาหมายถึงเรื่องนี้งั้นสินะสมเป็นครูใหญ่โรงเรียนนินจาถูกต้องนะครับดีละถ้าอย่างนั้นเอาวิชาของเจ้าไปสอนให้พวกไข่นินจาชั้นปีหนึ่งดูกันแล้วกัน
ลองทดสอบกับพวกเด็กปีหนึ่งอย่างนั้นเหรอครับ
อย่าล้อเล่นนะครับ ถึงจะชอบก่อปัญหาบ่อยๆแต่พวกปีหนึ่งก็เป็นนักเรียนที่น่ารักของพวกผมนะครับเนี่ย
ใช่แล้วล่ะครับ
แหมพูดอะไรอย่างนั้นล่ะฉันแค่จะลองสอนหลักสูตรใหม่ให้เด็กๆเท่านั้นเองก็อย่างที่ครูใหญ่บอกนั่นแหละครับ ใครอนุญาตให้คุณพูดนะฮะอุ๊ยขอโทษด้วยครับ
เอาเอาอย่างนี้ก็แล้วกันนะให้เขาทดลองสอนวิชาร้องเต้นให้สักหนึ่งคนแบบนี้จะได้หรือเปล่าล่ะ
ทดลองสอนหนึ่งคนเหรอครับ
นินจานักร้องนักเต้นเหรอครับ อย่างที่บอกดังนั้นพวกเธอจะได้เรียนวิชานินจานักร้องนักเต้นกัน
เอ๊
ถ้าเราอยากจะเป็นนินจานักร้องนักเต้นน่ะเราก็ไม่มาเข้าโรงเรียนนินจาที่นี่หรอก
ใช่แล้วใช่แล้ว
เรื่องนั้นน่ะครูเข้าใจดีเรื่องนี้ทำให้ครูโรงเรียนนินจาทุกคนวุ่นไปหมดทั้งโรงเรียนนั่นแหละนะ
ต้องวุ่นแงอยู่แล้วล่ะ
แหมพออย่างนั้นทำตามที่อยากทำก็พอแล้ว
ยังไงก็ตามแต่พวกเธอจะต้องส่งตัวแทนไปเรียนวิชานินจานักร้องนักเต้น
ให้ตายสิไม่เอาด้วยหรอกนะ
แต่ว่าถ้าเป็นนินจานักร้องนักเต้นแล้วก็อาจจะได้เป็นไอดอลหรือว่าดาราก็ได้นะ
そうさ
วู้ อาจจะหาเงินได้เยอะแยะก็ได้ใครจะไปรู้
เงินเหรอเรียนครับผมเรียนผมเรียนครับคิริมารุ
คิริมารุ
คิริมารุ
คิริมารุ ครับต่อไปนี้เราจะเริ่มบทเรียนวิชานินจานักร้องนักเต้นกันเลยนะ
ฝากตัวด้วยครับ
เริ่มด้วยฝึกออกเสียงก่อนนะ
ครับ
R O R E R A R U
R O R E R A R U
เปิดปากให้กว้างๆหน่อยอ้าวลองอีกครั้ง
R O R E R A R U
สูดลมหายใจเข้าที่ท้องเอาเริ่มได้
R O R E R A R U
แบบเนี้ย จะได้เป็นนินจานักร้องนักเต้นได้จริงเหรอเนี่ย
ก็ชินเบบอกเองไม่ใช่หรือว่าทำแบบนี้จะหาเงินได้ไม่เยอะๆไงเรา
พ่อฉันน่ะเคยบอกว่าพวกไอดอลหาเงินได้เยอะนี่นา
กรณีของคิริมารุน่ะน่าจะเพราะแรงจูงใจ
แต่หลังจากนี้จะเลิกหรือเปล่านี่นะสิ
เอาล่ะถึงบทเรียนต่อไป
ครับ
ชวบชวบดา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 เสร็จแล้วก็หมุนนะแบบนี้แบบนี้นี่แล้วก็อ้าวไหนลองทำดูสิ
เออลำพัดแบบนี้เออ
อ้าวรำให้อ่อนไหวกว่านี้หน่อยสิยกพัดให้อยู่เหนือลำตัวด้วยนะ
เออแบบนี้เออปั๊บปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บเออโอ้ยเอ้ยครับเออ
ยกมือขึ้นให้สูงอีกหน่อย
ปั๊บปึ๊บปั๊บเออครับเออครูครับ
อะไรเหรอ
ช่วยสอนให้ผมเป็นนินจานักร้องนักเต้นชื่อดังเร็วๆด้วยนะครับครู
ชื่อดังเหรอ
ฮิ เฮเฮโมเฮโม กินให้หมดอย่าให้เหลือนะจ๊ะ
ทานอะไรแล้วครับ
หานะครั บ
อืม
อืมอืม
อืมอืม
อืมเป็นไงอ่ะจะเป็นนินจานักร้องนักเต้นได้หรือยังเนี่ย
ไม่ได้เป็นกันเร็วขนาดนั้นหรอกนะต้องผ่านการฝึกอย่างเข้มงวดซะก่อน
ยังเรียนอีกเหรอ
พรุ่งนี้มีเรียนการแสดงด้วยแล้วนะ
เอ้
โอ้ย
ย
โอ้คิริมารุเรียนการแสดงอย่างนั้นเหรอครับดูเหมือนคิดจะเรียนเป็นนินจานักร้องนักแสดงเพื่อหาเงินนะครับคิริมารุน่ะเขาชอบเงินที่สุดอ๋อไม่สิน่าจะชอบหาเงินมากกว่านะ ชอบหาเงินอย่างนั้นเหรอครับอืมคิริมารุน่ะเป็นนักเรียนที่ทำงานหาเงินด้วยตัวเองเอ๊ะทำงานเองหลังจากเลิกเรียนที่โรงเรียนนินจาแล้วบางทีเขาจะไปรับจ้างพาสุนัขเดินเล่นทั่วเมือง จากนั้นก็รับจ้างพาเด็กเล็กแถวนั้นออกไปเดินเล่น ดูเหมือนนอกนั้นจะมีรับจ้างซักเสื้อผ้าด้วย พอเสร็จหมดแล้วก็ออกรับส่งของถึงบ้านจนหมดวันนั่นแหละนะอ๋ออย่างนี้เองหรอกล่ะครับ เอาละมาเริ่มเรียนการแสดงวันที่สองกัน
ครับ
แต่ก่อนอื่นนะคิริมารุคุง
เอ๊ะอะไรเหรอครับ
ช่วยสอนฉันบ้างสิฉันอยากรู้วิธีหาเงินนะ
เอ๊ะ
ฉันจะสอนการแสดงให้เธอหมดเลยก็ได้นะขอร้องละ
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนสิครับ
รอก็ได้อยู่หรอกแต่รอไม่ไหวแล้ว
แต่ว่าเป็นนินจานักร้องนักเต้นหาเงินได้ไม่ใช่เหรอครับ
ฉันเองก็คิดอย่างนั้นถึงทำได้แต่ว่าหาเงินไม่ได้สักบาท ขอร้องล่ะ บอกวิธีหาเงินให้ฉันหน่อยนะ
มันคนละเรื่องกันแล้ว
ขอร้องละขอร้องละ
เอ้ยไม่ขำแล้วนะ
อุ้ยอย่าพูดแบบนั้นเซบอกหน่อยเถอะนะ
ถ้าไม่ได้เงินแล้วก็ไม่เอาแล้วละครับ
บอกวิธีหาเงินให้หน่อยเถอะ
โอ้ย
นินจาบอย รันทาโร่
どうしたんだい。